สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท.ดอนเมืองโทเวขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก New Hino 500 Dominator ที่สุดแห่งรถบรรทุกต้องฮีโน่เท่านั้น เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim เราคิดจากชีวิตคุณ IBM ผู้นำนวัตกรรมธุรกิจยุคดิจิทัล
ท่านผู้ชมครับประเทศไทยกำลังอยู่ในยุคของการปรับทัศนคติและปรับพฤติกรรม แม้แต่ลิงแสมที่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครก็ยังจำเป็นต้องผ่านกระบวนการนี้เลยครับ
ครับคุณเดชชัยครับแต่การปรับพฤติกรรมของลิงแสมน่าจะยากนะครับเพราะว่าไม่สามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่องแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีวิธีในการปรับพฤติกรรมแล้วได้ผลแบบชะงัดทีเดียวครับ15 กันยายนที่ผ่านมาลิงแสมจำนวน 80 ตัวถูกย้ายใส่กรงเหล็ก เคลื่อนออกจากชุมชนบางกระดี่มายังเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร การดักจับลิงแสมหลายสิบตัวนี้มีขึ้นหลังจากที่ชาวชุมชนบางกระดี่ประชาคมหมู่บ้านทั้งหมด เห็นพ้องกันว่าควรจะย้ายลิงแสมออกเพราะว่าไปสร้างความเดือดร้อนไปทำลายข้าวของเสียหายในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ประชากรลิงที่อาศัยอยู่ในชุมชนบางกระดี่มีทั้งหมดประมาณ 400 ตัว ปัญหาลิงบุกรื้อบ้านเรือนผู้คน เกิดจากการที่จำนวนประชากรลิงเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ป่าถูกถมถูกสร้างกลายไปเป็นบ้านจัดสรรกลายไปเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง โดยลิงจ่าฝูงจะถูกเคลื่อนย้ายไปที่เขาสนจังหวัดราชบุรี ส่วนลิงตัวเล็กปกติแบบนี้ก็จะถูกย้ายไปที่สวนคุณกลา ติดกับถนนเลียบทางด่วนกาญจนาเขตบางขุนเทียน ตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ10 ไร่ ลิงแสมเป็นสัตว์ที่อยู่ในความคุ้มครองของพรบสัตว์ป่าสงวน ที่ผ่านมาอาจจะมีชาวบ้านทำร้ายลิงไปบ้างแต่ว่าอธิบดีกรมอุทยานบอกว่าไม่อยากใช้กฎหมายดำเนินการเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันมากไปกว่าเดิม และหลังจากการปรับพฤติกรรมของลิงแสมไป 9 วัน หัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนวินันท์วิรณะบอกว่า เอาลิงแสมไปขัง ในกรงใกล้ๆกับเสือโคร่ง ที่สร้างไว้รองรับเสือจากจังหวัดกาญจนบุรี กลายเป็นว่าพฤติกรรมลิงแสมเปลี่ยนไป จากที่เคยซุกซนก็อยู่กันเงียบๆเพราะลิงกลัวเสียงคำรามของเสือที่อยู่ใกล้ๆแต่วินันบอกว่าถ้านานไปอาจจะกลับสู่สภาพเดิมเพราะว่าลิงจะเริ่มชินกับเสียงเสือ วินันยังบอกอีกว่าถ้ามีการขยายพื้นที่กรง อาจจะเอาลิงมารวมกันเพราะว่ามีลิงแสมอีก200ตัว แต่จะต้องปรับพฤติกรรมในการอยู่ร่วมกับฝูงใหม่ ต้องเอาไปขังไว้ใกล้ๆกันก่อนจะได้เกิดความคุ้นเคยจะได้ลดความขัดแย้งในลิงเพราะส่วนใหญ่ลิงจะอยู่แบบฝูงใครฝูงมัน ส่วนการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ด้านสัตวแพทย์หญิงณัฐนนท์ปานเพชรสัตวแพทย์ประจำกลุ่มงานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพร้อมทีมงานเข้าไปตรวจสุขภาพลิง ไปดูว่าลิงมีโรคไวรัสมีพยาธิในเม็ดเลือดที่จะติดสู่คนได้หรือไม่ เบื้องต้นตรวจแล้วปรากฏว่าลิงสมบูรณ์ดีไม่มีตัวไหนที่แสดงอาการติดเชื้ออย่างรุนแรง
เราจะตรวจโรคทั่วไปในลิงแล้วก็โรคพวก จากสัตว์สู่คนพวกนี้ค่ะโรคติดเชื้อตรวจดูจากภายนอกก็คือ สมบูรณ์ดีไม่มีตัวไหนแบบแสดงอาการที่เป็นโรคที่จะติดเชื้อรุนแรงยังไม่มีอาการตรงนั้น
ฟังวิธีการปรับพฤติกรรมของลิงแสมไปแล้วคงไม่มีใครเอามาประยุกต์ใช้กับการปรับทัศนคติของมนุษย์นะครับคุณเทพชัยครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือชั่วโมงที่26นะครับช่วงนี้ผมและคุณอติชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ